รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันหยุดสบายๆแบบนี้นะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับตุ๊ตู่สุภาพรและรายการสัตว์โลกเงินล้าน รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับสัตว์เลี้ยงที่ยังสามารถสร้างมูลค่าและรายได้ได้อีกด้วยค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ คุณผู้ชมตุ๊ตู่พาคุณผู้ชมนั่งรถมาไกลจากกรุงเทพนิดนึงค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่นี่เลยค่ะ มินิ มูร่าห์ ฟาร์ม ฟาร์มควายนมเชิงท่องเที่ยวแห่งแรกของประเทศไทยค่ะ ว้าว แค่พูดก็ดูตื่นเต้นแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ เราจะได้พบกับน้องควายที่ไม่ได้ไถนาอยู่ในนาเพียงอย่างเดียว แต่ว่าจะแปลกและแตกต่างกันขนาดไหน ตุ๊ตู่จะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้เหมือนจะมีนักท่องเที่ยวกำลังให้นมน้องควายอยู่ด้วยค่ะ ดูท่าทางเขานะคะ ค่อนข้างจะชำนาญการเลยทีเดียวค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เราเข้าไปสอบถามเขาดูดีกว่าค่ะว่า จากฟาร์มที่นี้เราควรจะเริ่มต้นท่องเที่ยวกันที่ไหนบ้าง ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่อะคะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้น้องควายเขาอายุประมาณเท่าไหร่ ปกติกินอะไรเป็นอาหาร แล้วก็ตอนนี้ต้องไปท่องเที่ยวที่ไหนกันก่อนบ้างอะคะ
เดี๋ยวค่ะพี่หยุดก่อนค่ะ เอ๊ะ พี่หน้าตาคุ้นๆนะคะเนี่ย ใช่พี่ตู่ตู่ในรายการสัตว์โลกเงินล้านหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะใช่
น้องหวานเองค่ะ พอดีมาเป็นพิธีกรช่วยรายการนี้ค่ะ
พิธีกรคู่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ดีใจมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ไหนๆวันนี้ก็มีน้องผักหวานแล้วค่ะ ข้อมูลแน่นไหมคะ
แน่นเอียดเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะไหนๆน้องผักหวานก็มาช่วยเราแล้วก็มีข้อมูลที่แน่นเอียดขนาดนี้แล้ว วันนี้ขอโยนหน้าที่ให้น้องผักหวานเนี่ยพาคุณผู้ชมแล้วก็พี่ตุ๊ตู่เนี่ยท่องเที่ยวในฟาร์มนี้ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับเจ้าของแล้วก็เราก็จะสอบถามกันอย่างละเอียดยิบเลย
เจอเจ้าของได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากนี้นะคะ คุณผู้ชมจะต้องได้ข้อมูลที่แน่นเอียดเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับฟาร์มที่นี่ว่าเขาท่องเที่ยวกันยังไงแตกต่างจากฟาร์มปกติยังไงแน่นเอียดแน่นอนค่ะยังไงก็ต้องฝากน้องผักหวานด้วยนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะไปเลยดีกว่าพี่
ตอนนี้ ยังไม่ให้นมแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะ
โอ้ยเฝ้ากันเต็มเลยอ่ะ
ทำไมอยากกินเหรอ เล่นลิ้นเหรอเล่นลิ้นเหรอ โอ้ยโดนปาก สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่ะค่ะ
ะ นี่พี่ชาลินีหรือพี่พิงค์ของเรานั่นเอง
ขออนุญาตเรียกว่าพี่พิงค์แล้วกันนะคะโอ้โหเมื่อกี้น้องผักหวานพาเดินทัวร์มานะคะที่นี่นอกจากจะมีควายแล้วยังมีบรรยากาศรอบๆที่แบบร่มรื่นนะคะจริงๆแล้วก็มีแบบสระน้ำมีสัตว์สายพันธุ์อื่นๆด้วยแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงตรงนั้นอยากทราบนิดนึงค่ะว่าจริงๆแล้วมินิ
ได้ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
มูร่าห์ ฟาร์มเนี่ยเริ่มต้นได้ยังไงกับฟาร์มเปิดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้ค่ะ
อืม
คือจริงๆแล้วเราอ่ะมีมูร่าห์ฟาร์มอยู่แล้วนะคะซึ่งห่างจากที่นี่เนี่ยอ
ค่ะ
ค่ะ
ยู่อำเภอแปลงยาวอะค่ะประมาณ
อืม
1 ชั่วโมงซึ่งของที่มูร่าห์ฟาร์มเนี่ยเราเปิดมาประมาณ10 กว่าปีแล้ว
ค่ะ
อืม
แต่ว่าตัวมินิเนี่ยเราเพิ่งมาเปิดได้ประมาณ2 ปีก่อนเพราะว่า
เหมือนเป็น section แยกออกมาจากมูร่า
ใช่แยกกันเลยอะค่ะก็คือของจุดประสงค์ของที่เปิดมินิเนี่ยเนื่องจากว่าพอเราสร้างมูร่าห์ฟาร์มมาได้สักพักหนึ่งเราอยากจะสร้างสถานที่ท่องเที่ยวให้แบบลูกค้าหรือว่าคนไทยทั่วไปเนี่ยเขาได้รู้จักกับควายสายพันธุ์นมมากขึ้นอะนะคะก็เลย
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเปิดเป็นลักษณะฟาร์มท่องเที่ยวค่ะ
เหมือนเป็นการเปิดตลาดควายขึ้นมาให้มันกว้างขวาง
ใช่
อืม
ขึ้นให้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะจุดเริ่มต้นเนี่ยเรานำเข้ามา
ค่ะ ใช่ๆค่ะ ถ้าจุดเริ่มต้นของตัวฟาร์มใหญ่เลยคือเมื่อ10กว่าปีก่อนเนี่ยเรามีนำเข้าสายพันธุ์เข้ามา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆเพาะพันธุ์นะคะเลี้ยงจากตอนแรกนำเข้ามาประมาณ60ตัวแล้วก็นำเข้านำเชื้อเข้ามา
อืม
แม่พันธุ์เนี่ยเราเหมาฝูงเข้ามานะคะก็เฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณตัวละ5-6หมื่นอะนะคะยังไม่รวมค่าขนส่ง
ค่ะ คือ
ค่ะ
สุดยอด
5-6 หมื่นนี้สมัยเมื่อ10 ปีที่แล้วนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ตอนนี้ซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตอนนี้น่าจะราคาขึ้นแล้วด้วยนะคะนอกจากเรื่องของจุดเริ่มต้นแล้วเนี่ยวันนี้จะขอเจาะลึกกับพี่พิงนิดนึงค่ะว่าจริงๆแล้วสายพันธุ์เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงมีวิธีการเลี้ยงดูยังไงแต่ว่าเรามองไปเนี่ยเห็นคอกอยู่ไกลๆเราขออนุญาตให้พี่พิงพาเดินเข้าไปชมดูที่ค้อกแล้วก็เดี๋ยวไปพูดถึงเรื่องเจาะลึกเกี่ยวกับการเลี้ยงดูฝั่งนู้นนิดนึงนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ อาค่ะ ได ได้ค่ะ ยินดีเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่กันแบบใกล้ชิดค่ะ ไม่ได้ใกล้ชิดกันเองใกล้ชิดกับควาย
ค่ะ ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ค่ะ
นะคะอันนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตถามพี่พิงนิดนึงค่ะว่า สายพันธุ์มูร่าห์เนี่ยมันแตกต่างกับ ควายสายพันธุ์ไทยยังไงบ้าง
เหมือนกับมูร่าห์นะคะจริงๆอะต้นกำเนิดสายพันธุ์เขาจะเรียกว่าควายแขกจะอยู่ในโซนของอินเดียเนปาลอยู่ในโซนแบบควายพื้นเมืองทางนู้นนะคะ
อืม ค่ะ อืม
เหมือนกับวัวค่ะวัวก็แบ่งเป็นเนื้อพันธุ์เนื้อพันธุ์นมควายก็แบ่งเหมือนกันเป็นพันธุ์เนื้อพันธุ์นมแต่ว่าสาย
ค่ะ ซึ่ง
อืม
พันธุ์ปลักของบ้านเราเนี่ยจริงๆอยู่ในกลุ่มของควายเนื้อ แต่ว่ามูร่าห์จะอยู่ในกลุ่มของสายพันธุ์นมอะค่ะ
นั่นเป็นที่มาที่ทำให้คนไทยเราส่วนมากจะรับประทานนมวัวมากกว่านมควายเนื่องจากพื้นเพแล้วเนี่ยที่ประเทศไทยก็จะมีพันธุ์ควายเป็นควายเนื้อซะมากกว่า
ใช่ ใช่ถูกต้อง
อืม
แต่ว่าคือตุ๊ตุเนี่ยเคยพาคุณผู้ชมนะคะถ้ายังจำได้เคยพาคุณผู้ชมไปที่ฟาร์มของวัวแคระซึ่งก็เป็นวัวที่นำเข้ามาเหมือนกันซึ่งเขาบอกว่าการที่เราเพาะเลี้ยงเองที่ประเทศไทยเนี่ยมันทำให้เขาแข็งแรงมากกว่าการนำเข้ามา
อืม
อื
เลยเนื่องจากสภาพภูมิอากาศ
ม
ใช่
ได้ปรับตัวซึ่งเป็นควายก็เหมือนกัน
เหมือนกันใช่
พี่ค่ะแล้วการเลี้ยงดูอะคะกับมูร่าห์เนี่ยแล้วก็ควายไทยนี้แตกต่างกันมากไหมคะ
วิธีการเลี้ยงหลักการของการกินอาหารเนี่ยไม่ต่างกันแต่ว่าด้วยความที่เราเลี้ยงมูร่าห์เนี่ยเพื่อรีดนมเขา
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสารอาหารในการที่ให้เขาไปผลิตน้ำนมเนี่ยมันต้องมากขึ้นก็จะเน้นในเรื่องของพวกอาหารข้นถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับเราเลี้ยงวัวนมอะนะคะแค่ปริมาณอาหารของมูร่าห์เนี่ยต้องเยอะกว่าวัวเพราะว่าควายกินเยอะกว่าแค่นั้นเอง
อืม ค่ะ อ๋อ
ค่ะถ้าสังเกตอาหารที่เราจะมีให้นักท่องเที่ยวป้อนเนี่ยมันจะมีนมป้อน
ค่ะ
ค่ะ
สาเหตุที่เรามีนมป้อนเพราะว่าเราอยากให้เด็กๆอะค่ะที่มาเที่ยวที่เนี่ยรู้ว่าเอ้ย
อ๋อ
ควายเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตอนเด็กๆเขาก็ต้องทานนมแม่นะอะไร
อืม
ค่ะ
เงี้ยให้เด็กมาเลี้ยงแล้วก็พอโตขึ้นมาหน่อยก็จะมีเป็นหญ้าป้อน
อืม ค่ะ
ซึ่งพอลูกค้าป้อนเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วอ๋อควายเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องกินหญ้านะอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ๋อ
คือเหมือนกับเราค่อยแทรกซึมความรู้เข้าไป
ค่ะ
ในตัวลูกใช่ในการท่องเที่ยวไป
ในการท่องเที่ยวด้วยจริงๆ
อืม
ด้วย
อันนี้คือเป็น
ค่ะ
หลักๆเลยของแนวคิดที่นี่เลยก็ว่าได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นฟาร์มเปิดที่ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเพื่อเรียนรู้เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราเดินเข้ามาเราก็จะเจอกับนักท่องเที่ยวที่เป็นมากันเป็นแบบครอบครัว
ค่ะ
ใช
ใช่ใช่
พาเด็กๆมาเรียนรู้นะคะเพราะ
่
ค่ะ
ว่าไม่ได้มีแค่ควาย
ค่ะ
อ่ะพี่คะแล้วถ้าฟาร์มหลักอะค่ะจะทำผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะที่ออกมาแปรรูปออกมา
ส่วนของที่ฟาร์มใหญ่เนี่ยคือเราเป็นฟาร์มปิดอะนะคะก็คือเป็นฟาร์มเพื่อผลิตอย่างเดียวผลิตภัณฑ์แปรรูปก็จะมีทั้งนมพร้อมดื่ม
ค่ะ อืม
เป็นชีสมอสซาเรลล่าชีสนมควายอะค่ะ
อืม
แล้วก็ทำพวกโยเกิร์ตแค่นั้น
โยเกิร์ตด้วย
ด้วย
ใช่อะค่ะแล้วก็นโยบายของเรา
ใช่ไหมคะ
จะไม่ทำเนื้ออะค่ะของที่
ค่ะ
อ๋อ
ฟาร์ม
ฟาร์มที่นี่พี่ทำเป็นรายได้หลักเลยหรือเปล่าคะหรือว่ามีปกติมีรายได้หลักอยู่แล้วหรือว่าอันนี้เป็นรายได้เสริมอะไรอย่างนี้
คือตอนแรกที่เราทำอะฟาร์มเนี่ยเราทำเป็นเหมือนกับงานอดิเรกอะนะคะแล้วก็จริงๆอะที่บ้านเนี่ยทำพวกโรงงานอยู่
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าพอผ่านไปคือที่เนี่ยมันค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ส่วนของโรงงานเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ใน เขาเรียกอะไรสงครามเลือดอะแข่งกันที่ราคาอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยตรงนั้นมันทำแล้วเหนื่อยขึ้นเหนื่อยขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆเราก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนกลับมาทำฟาร์มเต็มตัวดีกว่าก็มองว่าเฮ้ยอนาคตอีกไม่นานเนี่ยคือเราน่าจะพร้อมในหลายๆด้านที่จะแบบทำตลาดทั้ง
อ่าค่ะค่ะ อืม อันนี้ดีกว่า
รีดน้ำเชื้อขายพันธุ์สัตว์แล้วก็แปรรูปผลิตภัณฑ์นมอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าเพาะพันธุ์ อืม
เป็นการหนีคู่แข่งออกมาเพื่อ
ใช
ใช่
สร้างความแตกต่างและที่สำคัญตอนนี้ก็รายได้ของมูร่าห์ฟาร์มเนี่ยก็ทะลุรายได้ประจำไปแล้ว
่
ค่ะใช่
ถูกต้องไหมคะ
ว้าว
ค่ะ
ก็ทำให้ตอนนี้ก็เป็นรายได้หลักไปเลย
ค่ะ
อืม
ที่นี่นะคะมีหลายที่หลายมุมสำหรับพักผ่อนจริงๆเลยนะคะเหมาะมากๆสำหรับพาครอบครัวมาเที่ยวที่นี่เนาะ
ค่ะ อาค่ะ
ใช่ค่ะคืออยากทราบความแตกต่างระหว่างนมวัวกับนมควายมันรสชาติมันแตกต่างกันยังไงอะคะ
จริงๆถ้าเกิดในลักษณะของสีอะนะคะนมควายจะสีขาวกว่านมวัวนี่มันจะออกอมเหลืองนิดหนึ่งนะคะแล้ว
ค่ะ อืม
อืม
ก็ตัวกลิ่นน่ะนมควายกับนมวัวกลิ่นก็จะไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่านมควายไม่ได้เป็นกลิ่นเหม็นสาบแต่ว่า
ค่ะ
ตัวความเข้มข้นของตัวนมอะนมควายก็จะเข้มข้นมากกว่านมวัวสารอาหารเยอะกว่าค่ะ
ค่ะ
มันก็จะมันๆกว่า
ใช่มันกว่าแล้วก็จะอมหวานในตัวเองด้วยอะค่ะ
ถ้าอย่างนี้นมควายก็ดีกว่านมวัวสิคะ
ในเชิงของสารอาหารนะใช่แต่ว่าในเชิงของผลผลิตก็คือวัวตัวหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยแล้วให้น้ำนมประมาณตัวหนึ่งเนี่ยวันละ20โลแต่
อืม
โอ้
ว่าควายเนี่ยเรารีดได้แค่ประมาณ5-6โลเท่านั้นเองต่อวันในเรื่องของปริมาณใช
ค่ะ ทำให้มีมูลค่าสูงกว่าด้วยสำหรับนมควาย
่ใช่ต้นทุนก็จะสูงกว่าค่ะ
ค่ะในส่วนของมินิ มูร่าห์ฟาร์มที่นี่ค่ะซึ่งเป็นฟาร์มเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยนักท่องเที่ยวจะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะที่จะสามารถมา ร่วมทำกันได้ที่นี่
จริงๆของที่เนี่ยนะคะก็เน้นในเรื่องของกิจกรรมประเภทตั้งแต่เลี้ยงสัตว์อะนะคะก็จะมีแบบสัตว์น้อยใหญ่มากมายนอกจากควายที่เมื่อกี้เราเลี้ยงกันใช่ไหมคะก็มี
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีกระต่าย
กระต่ายหมูแพะอย่างเงี้ยค่ะก็ให้มาเลี้ยงได้อีก
ใช่ ค่ะมีปลา มีเป็ดด้วยเมื่อกี้เห็นจริงๆเดินเข้ามาเห็นนกด้วย
ใช่อะค่ะก็คือ แทบจะทุกอย่าง <chuckles> รวมอยู่ที่นี่
<laughs> ค่อนข้างเยอะ
ครบวงจรจริงๆนะ
ใช่แล้วก็จะเน้นในเรื่องของเวิร์กช็อปการทำแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่มาจากนมเช่นไอศกรีมพิซซ่า
ค่ะ ค่ะ
นี่เดี๋ยวจะอาจจะต้องเชิญให้ไปลองทำดูว่าเป็นยังไง
น่าสนใจ วันนี้ก็มีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราคิวถัดไปเลยค่ะเดี๋ยวเราจองเลย
ได้เลย
ได้เลย
นี่เลยพี่ตุ๊ตู่หวานเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วเวิร์กช็อป
มีด้วยใช่ไหมคะวันนี้
แน่นอนค่ะ
<chuckles> ทำแล้วต้องกินเองนะคะ
ยัง
<laughs> กินเองด้วยใช่ไหมคะ
กินแน่นอนค่ะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะได้บอกคุณผู้ชมว่ามันแตกต่างกันยังไงอร่อยกว่าจริงหรือเปล่
ใช่
อ่า
านะคะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่พิงค์มากๆเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะเดี๋ยวยังไงตุ๊ตู่กับน้องผักหวานเนี่ยขอเข้าไปเวิร์กช็อปด้านในก่อนดีกว่า
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณพี่พิงค์มากๆสำหรับความรู้ใน
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค
วันนี้นะคะ
ค่ะค่ะสวัสดี่ค่ะ
ะ
และตอนนี้นะคะเราก็จะมาประชันกันค่ะระหว่างเชฟผู้ท้าชิง น้องผักหวาน และเชฟแชมเปี้ยน น้องตุ๊ตู่ค่ะ เราจะมาดูกันว่าวันนี้ใครจะแน่กว่าใคร
เดี๋ยวใครแชมเปี้ยนคะ
นี่แหละค่ะแชมเปี้ยน แชมเปี้ยนคือไม่เคยทำมาก่อนนะคะคุณผู้ชมวันนี้เดี๋ยวเราสองคนก็จะมาลองทำพิซซ่านะคะโดยมาจากนี่เลยอะไรคะน้องผัก
DIY ชีสค่ะ
ซึ่งทำมาจาก
ควายค่ะนมควาย <laughs>
นมควาย นวดด้วยความพิถีพิถัน
ดูเป็นมืออาชีพมากๆค่ะ
แต่เอ๊ะทำไมมันยาวขึ้นเรื่อยๆไม่เห็นกลม แล้วไม่ต้องแบบสะบัดอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนั้นโรตี
อันนั้นโรตี
สำหรับเชฟผู้ท้าชิงอย่างน้องผักแล้วอาจจะไม่รู้ว่า
ว่าอะไรคะ
เคล็ดลับในการนวดแป้งเนี่ย
ต้องทำไงคะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> โธ่เราก็ตั้งใจเนาะ
และในขั้นตอนต่อไปนะคะเป็นกระบวนการที่สำคัญของวันนี้ค่ะน้องผัก
คืออะไรคะ
นั่นก็คือ
ชีสสดค่ะ
ซึ่งทำมาจากนมควายวันนี้นั่นเองนะคะ
อันนี้คือทำยังไง ยากแล้วอย่างนี้เหรอคะ
เหมือนหัวหอมใช่ไหมคะ
อืม อืมพี่มีดไม่ค่อยคมเนาะหรือว่าหนูเอง
โทษอุปกรณ์ไปอีก เราไม่ได้โทษปี่โทษกลองโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเองนะคะเราสองคน
อืม ถูกต้อง แบบ วันนี้พิซซ่าขี้มือ ชัดๆ อร่อยอร่อยจริงๆ
อร่อยค่ะ ไปแล้วประมาณ5 นาทีใช่ไหมคะ
เสร็จแล้ว นี่
และก็เป็นพิซซ่าชิ้นแรกที่เราทำครั้งแรกในชีวิตและคาดว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้าย
ถูกต้องค่ะ
<laughs> ก็ดีนะก็สวยอยู่
กว่า 50% คือพี่เขาช่วย
แต่หอมค่ะหอมมากๆเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะได้ทราบกันค่ะว่าจะอร่อยขนาดไหน
ไปเลยดีกว่า ต่อไปนะคะนี่คือการเวิร์กช็อป ไอศกรีมจากนม
ควาย กินได้ก็กินค่ะกินไม่ได้ก็ต้องกิน
เออทำเองกินเองใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้นะคะเราก็มีสมาชิกนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นมืออาชีพค่ะมือฉมังมากนะคะเดี๋ยวให้กล้องลองแพลนไปดูนะคะว่านี่มืออาชีพทั้งหลายของเราโอ้โห
อืม <laughs> พี่ตุ๊ตู่วันนี้เราจะเสียผู้ใหญ่ไหมเนี่ย ถ้าเรา
ถ้าทำแล้วกินไม่ได้ก็อายน้องอะค่ะ
<laughs> สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้ข้อมูลครบถ้วนเลยนะคะที่มินิ มูร่าห์ ฟาร์มของเราตั้งแต่เริ่มทำธุรกิจไปจนถึงได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเลย
ค่ะ แบบนี้ด้วยนะคะรวมไปถึงการสร้างรายได้แล้วก็มูลค่าให้กับเจ้าของฟาร์มเนี่ยมหาศาลเลยทีเดียวค่ะน้องผักหวานสำหรับเทปหน้านะคะมาคอยติดตามชมค่ะว่าน้องผักหวานจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสัตว์เลี้ยงน่ารักที่สามารถสร้างรายได้ที่ไหนกันอีกสำหรับตัวตุ๊ตู่เองนั้นนะคะติดภารกิจจริงๆค่ะต่อไปก็คงต้องฝากน้องผักหวานกับรายการสัตว์โลกเงินล้านด้วยนะคะใครที่อยากจะพบว่าสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยสร้างรายได้ได้ขนาดไหนก็ติดตามกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะผักหวาน
ค่ะ เงินล้าน ค่ะ
เราลากันไปด้วยภาพบรรยากาศที่นี่สบายๆพร้อมกับ
ไอติมนมควายของเราด้วยค่ะ
อร่อยอร่อยแบบนี้นะคะลากันไปก่อนค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ